เราก็จะฟาดฟันกันไปมาในทางโซเชียลมีเดียซึ่งอ้อไม่ได้เคยฟ้องเขาอยู่แล้วแต่ในส่วนที่เขาฟ้องอ้อนะคะสองคดีคดีแรกที่ศาลดอนเมืองนะคะเป็นคดีที่อ้อไปร้องมารยาททนายความเขาแล้วเขาก็มาฟ้องอ้อนะคะโดยที่ทางนั้นยังไม่ตัดสินอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้เราก็ยื่นอุทธรณ์ไปอย่าลืมว่าประเทศไทยมี3ศาลนะคะ
คดีในลักษณะอย่างนี้เยอะแยะนะครับเยอะแยะที่ฟ้องร้องกัน
สืบเนื่องจากที่ศาลจังหวัดสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ได้อ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีที่นายธรรมราชสารปัญญา หรือทนายธรรมราช ยื่นฟ้องนางสาวชลิดาพะวงละมาศหรือต้นอ้อเป็นหนึ่ง กระทำผิด 3 ข้อหา ในข้อหากระทำความผิดเกี่ยวกับการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เนื่องจากมีการจัดแถลงข่าวว่าเจ้าตัวนำรถดูคติของลูกความไปใช้ ทั้งที่ความจริงมีบันทึกข้อตกลงทุกขั้นตอน จนเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงนั้น ผู้พิพากษาประจำศาลจังหวัดสระแก้วได้ยกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา 2 กรรม และข้อหากระทำผิด PDPA 1 กรรม ส่วนข้อหากระทำผิดพรบคอมนั้นศาลมีคำสั่งลงโทษให้จำคุกจำเลย 24 เดือน โดยไม่รอลงอาญา กับการกระทำความผิด 4 กรรม ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 16 ซึ่งทางด้านของนางสาวชลิดาจำเลยได้ยื่นขอประกันตัว และยื่นขอต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ล่าสุดต้นอ้อได้เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวถึงเรื่องคดีบอกว่า คนเข้าใจผิดและคนเป็นห่วงอ้อเยอะมาก อ้อเห็นนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ แต่ว่าอ้อตอบไม่หมด อ้อโพสต์ชี้แจงไปแล้ว เรื่องของอ้อกับคดีธรรมราช เรามีวิวาทะกันในทางสื่อมานานแล้ว ตั้งแต่อ้อทำคดีเชื่อมจิต
ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกานะคะ แล้วก็มาวันนี้เป็นคดีที่จังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งเขาฟ้องออกมา3ข้อหาหมิ่นประมาท2กระทง PDPA นำเข้าข้อมูลส่วนตัว นะคะของเขาอะไรที่เขาอ้างมาเนี่ย1กรัมแล้วก็พรบคอมที่อ้อเคยแชร์รูปเขานะคะอ้อแชร์มาจากเพจทนายนันชัยกับอีซอนะคะที่เป็นรูปเขาเนี่ยอยู่ที่แดนประหารซึ่งอ้อไม่ได้นำเข้าอ้อไม่ได้ตัดต่อแต่อ้อแชร์มานะคะ ศาลท่านลงความเห็นว่า2คดี2ข้อหา3กรัมยกทั้งหมดนะคะเหลือแค่พรบคอมที่อ้อแชร์ ของอีซอ1ของทนายนันชัย1เป็น2กรัมแล้วก็ลงเพจย่อปักจัดเป็น2กรัมเป็น4กรัมซึ่งศาลท่านก็ไม่รอนะคะไม่รอลงก็คือสั่งจำคุกเลยแต่ว่าให้ประกันตัวชั่วคราวได้ในการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ ซึ่งมันก็เป็นปกติของการสู้คดีอยู่แล้วนะคะ ต้องแยกก่อนบางคนนี่เอามารวมกันหมดเลยนะคะบางคนเอามารวมกันหมดเลยกับคดีต่างๆคืออ้อมีคดีตอนนี้อยู่แค่ ของทนายธรรมราชหมดแล้วนะคะพัทยาจบไปแล้วเคลียร์กันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีของ พ่อแม่เชื่อมจิตนะคะที่อ้อฟ้องเขาเขาฟ้องอ้อมีอย่างละ1นะคะตอนนี้ที่ขึ้นศาลมีเท่านี้นะคะจะมีอีก2คดีที่เขาไปแจ้งความอ้อที่บางบัวทองแล้วก็สกลนครส่งอัยการแต่อัยการยังไม่ได้มีความเห็นสั่งฟ้องแต่อย่างใดนะคะอันนี้อ้อแจ้งก่อนนะคะมีเท่านี้เลยค่ะคดีแชร์ไม่มีค่ะมีคนไปแจ้งความคนเดียวแล้วตำรวจยกค่ะนะอธิบายชัดเจนแล้วนะคะเพราะว่ามีคนมาแซะอ้อตลอดเลยแล้วเรื่องที่อ้อเป็นประเด็นกับทนายธรรมราชมันเป็นคดีที่เราวิวาทะกันเรื่องเชื่อมจิต ที่แซะกันไปมาเท่านั้นเลยค่ะ แล้วอ้อก็น้อมรับคำตัดสินของศาลอยู่แล้วไม่ได้เคยพูดอะไรแล้วก็ไม่เคยกลัวไม่เคยอายในการโพสต์แซะโพสต์ว่าอะไรเลยค่ะแต่การจะลงอะไรอ่ะลงให้มันทั้งหมด นะคะคุณฟ้องมา3ศาลยกไป2เหลือ1แค่นั้นเลยค่ะ แต่ไปลงเหมือนอ้อนี่ถูกจำเรียบร้อยแล้วถูกอยู่ในเรือนจำแล้วคนก็ตกใจอะค่ะโทรมาหาอ้อก็งงนะอ้อทำเรื่องประกันตัว 11 โมงกว่าอ้อก็ออกมานั่งกินข้าวกับทีมงานที่อยู่สระแก้ว ก็ไม่ได้เราก็งงว่าเราไป ไม่ได้อยู่ในเรือนจำค่ะแต่ไปลงว่าเหมือนอ้อแบบโอ้โหถูกขังแล้วเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่ากระบวนการตามกฎหมายมันสามารถที่จะประกันตัวได้ นะคะ อ้อไม่ได้ซีเรียสเลยเรื่องนั้นแต่การให้ข่าวหรือจะโพสอะไรให้มันเป็นความจริงนิดนึง นะคะแต่คราวนี้ คนที่ไปแชร์ต่อหรือคนที่เกลียดอ้อเนี่ยนะคะก็พยายามเอาเรื่องของกำเงินเนี่ยมาโยง เป็นไงล่ะเล่นกำเงินไว้เยอะขอโทษนะคนละส่วนคนละประเด็น
โดยอ้อยังโพสต์ข้อความบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ่านคอมเมนต์แล้วใจฟูแต่เช้า แต่ข่าวนำเสนอผิดไปหน่อย คดีนี้ไม่เกี่ยวกับรถดูคติ แต่เป็นเรื่องของการแชร์รูปใส่ชุดทหารในลานประหารค่ะ คดีที่อ้อโดนคืออ้อแชร์รูปภาพที่ทนายอนันต์ชัยลงโพสต์ในเฟซของท่าน ที่มีรูปตัดต่อของทนายธรรมราชเป็นรูปใส่ชุดทหารอยู่ลานประหารชีวิตค่ะ และอ้อแชร์มาเท่านั้นซึ่งตอนนี้เห็นหลายช่องหลายเพจมากเอาไปลงว่าศาลตัดสินเรื่องที่อ้อไปช่วยเหลือเรื่องรถดูคติ และพาผู้เสียหายไปแถลงข่าว ซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยนะคะ ส่วนเรื่องคดีรถดูคติเจ้าของรถเขาแจ้งความดำเนินคดีแล้วค่ะ และเห็นว่าตำรวจจะส่งอัยการด้วยสำหรับเรื่องรถนะคะทำไมโยงคนละเรื่องเอามารวมกับคดีอ้อตอนทำคดีเชื่อมจิตได้นอนอกจากนี้ทางด้านของทนายธรรมราชได้เคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเอาไว้ว่าเมื่อวานฟังคำพิพากษาคดีของต้นอ้อไปแล้ว ศาลสั่งจำคุก 24 เดือนไม่รอลงอาญา ตามลุ้นกันต่อในวันที่ 25 มิถุนายน 2568 นัดฟังคำพิพากษาคดีทนายฉายากระดูกเหล็ก พรบคอมมาตรา 16